สวัสดีครับ The Cat Sector มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นหนังที่มีชื่อว่า The Terminal ด้วยรักและมิตรภาพ เมื่อชายคนหนึ่งต้องการเดินทางเข้าไปในอเมริกา แต่ต้องติดอยู่ที่สนามบินกว่า 9 เดือน เขาต้องใช้ชีวิตทั้งกินและนอนอยู่ที่นั่น เป็นเหมือนดังบ้านหลังที่สองของตนเอง หนังเรื่องนี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังสปอย ฝากกดไลค์กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่อง The Cat Sector นะครับ และถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วไปฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ ณ สนามบินของอเมริกาด่านตรวจคนเข้าเมือง วิกเตอร์ นาวอสกี้ พระเอกของเรื่องกำลังเดินทางเข้าสหรัฐ แต่ตัวเขานั้นก็ต้องถูกกักตัวเอาไว้โดยเจ้าหน้าที่ตม.วิกเตอร์นั้นเป็นคนซื่อๆครับ เขาเองไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่นัก ฟังออกและก็สื่อสารได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาถูกเชิญตัวมาพบกับแฟรงค์ดิกสันหัวหน้าตม.ของที่นี่ โดยแฟรงก์ก็พยายามอธิบายว่าตอนนี้วิกเตอร์ไม่สามารถเข้าอเมริกาได้ เนื่องจากระหว่างที่เขานั่งเครื่อง ประเทศคราโคเชียบ้านเกิดของเขาเกิดการปฏิวัติขึ้น ทำให้วีซ่าของเขาถูกระงับแบบไม่มีกำหนด ไม่สามารถเข้าเมืองได้ในตอนนี้ แฟรงก์ก็พยายามอธิบายด้วยวิธีต่างๆ แต่วิกเตอร์นั้นก็ดูจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ละครับสุดท้ายพวกเขาจึงให้คูปองอาหารบัตรโทรศัพท์และเพจติดตามตัวให้แก่วิกเตอร์เอาไว้ แล้วบอกว่าตอนนี้อเมริกาปิดให้รออยู่ในนี้ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าจะมีคำสั่งอนุญาตให้เข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งวิกเตอร์เองเขาก็ยังงงๆครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนซื่อ เขาจึงปฏิบัติตามอย่างว่านอนสอนง่าย ระหว่างนั้นเองเขาก็เห็นข่าวในทีวีเกี่ยวกับประเทศของเขา แต่เสียงทีวีเนี่ยมันก็เบามากๆ เขาก็พยายามจะฟังแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงจนวิ่งขึ้นไปบนชั้น2ไปยังล็อบบี้แห่งหนึ่ง เขาก็ได้ฟังข่าวอย่างชัดเจน คือตอนนี้ประเทศของเขาเกิดการรัฐประหาร มีจลาจลความวุ่นวายอยู่ภายในเมือง เขาเลยเข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุนี้นี่เองตัวของเขาจึงไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้ และก็กลับบ้านไม่ได้เสียด้วย ต่อมาวิกเตอร์จะโทรศัพท์กลับบ้าน แต่เนื่องจากตั๋วที่ให้มานั้นมันเป็นภาษาอังกฤษ และไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง เขาพยายามขอความช่วยเหลือจากคนแถวๆนั้น ซึ่งคนเนี่ยก็เยอะมากๆเลยแต่ไม่มีใครสักคนที่หันมาสนใจหรือช่วยเหลือเขาเลยแม้แต่คนเดียว ระหว่างที่เขากำลังนั่งอยู่ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งปิดกระเป๋าสัมภาระไม่ได้ เขาพยายามไปช่วยปิดให้ แต่ก็ดันไปทำกระเป๋าของเด็กคนนั้นพัง ตั๋วอาหารของวิกเตอร์ที่วางทิ้งเอาไว้มันก็ปลิวหล่นไปที่พื้น ภารโรงได้มาเก็บมันทิ้งลงถังขยะ เขาพยายามวิ่งตามไปคุ้ยถังขยะเพื่อจะเอาตั๋วอาหารของเขาคืนมา แต่ทว่าก็ถูกปฏิเสธซึ่งภารโรงก็ถามว่านัดกันไว้หรือเปล่า ถ้าไม่ในนัดเนี่ยจะเปิดให้ดูอีกทีก็ต้องรอวันอังคารถึงจะดูได้ ในคืนนั้นวิกเตอร์เดินมาหาที่นอน ซึ่งเก้าอี้เนี่ยมันก็นอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ เขาจึงต้องเอามีดอเนกประสงค์มาปรับแต่งมัน เอามาประกอบใหม่จนมันคล้ายๆเตียงนอน และคืนนั้นเขาก็นอนหลับไป พอถึงรุ่งเช้าวิกเตอร์เดินชิวๆอยู่ใน terminal ด้วยชุดคลุมอาบน้ำเขาไปอาบน้ำสระผมอย่างสบายใจเหมือนกับว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านของตนเองเลย หลังจากนั้นวิกเตอร์พยายามไปยื่นเอกสารกรอกแบบฟอร์มเพื่อขอวีซ่าเข้าเมืองกับเจ้าหน้าที่ตม.โดลาเรสแต่ก็ถูก reject ออกมา ทางด้านแฟรงค์ซึ่งแอบดูอยู่เขาก็สงสัยว่าทำไมวิกเตอร์เนี่ยยังไม่หนีเข้าเมืองไปสักทีนะโดยเคสของวิกเตอร์นั้นมันไม่เข้าข่ายใดๆเลยเอาผิดก็ไม่ได้ปล่อยตัวไปก็ไม่ได้จนกว่าจะมีการประกาศรับรองจากกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลจึงจะปล่อยให้เข้าเมืองไปได้ ซึ่งแฟรงค์นั้นกำลังจะเลื่อนตำแหน่งใหม่เขากังวลว่าวิกเตอร์อาจจะก่อปัญหาให้เขาในภายหลัง และแล้วก็มาถึงวันอังคารวิกเตอร์ไปทวงบัตรกินข้าวจากภารโรงแต่ก็ถูกปฏิเสธออกมาอีกทั้งๆที่ว่าคราวนี้ก็นัดกันไว้แล้วนะตอนนี้วิกเตอร์นั้นหิวมากๆเขาแทบไม่ได้กินอะไรเลยเงินก็ไม่ค่อยจะมีครับกินได้แค่ขนมแครกเกอร์เท่านั้นแต่ระหว่างที่เขากำลังจะกินแฟรงก์ก็เดินมาหาโดยแฟรงก์นั้นวางแผนหลอกว่าเดี๋ยวอเมริกาจะเปิดแล้วคือตอนที่เปลี่ยนกะของรปภ.มีเวลา5นาทีก็ประมาณว่าชี้ทางแอบให้หนีเข้าเมืองไปนั่นเองล่ะครับเพื่อแฟรงก์นั้นจะได้แจ้งตำรวจจับวิกเตอร์ในภายหลังเพราะถ้าวิกเตอร์ออกไปข้างนอกมันก็จะพ้นภาระที่แฟรงก์จะต้องดูแลนั่นเองครับ พอถึงเวลาแฟรงก์ก็ใช้กล้องวงจรปิดแอบดูซึ่งวิกเตอร์ก็จดๆจ้องๆไม่ออกไปสักทีครับกล้องวงจรปิดมันก็หมุนตามดูเขาอยู่ตลอดจนวิกเตอร์นั้นรู้ตัวเขารู้ว่ามีเจ้าหน้าที่แอบส่องกล้องมองเขาอยู่เขาจึงพูดกับกล้องว่าเขารอได้เขายังไม่เข้าเมืองตอนนี้ก็ได้ก็กลายเป็นว่าแฟรงค์นั้นหลอกวิกเตอร์ไม่สำเร็จละครับงานนี้วิกเตอร์ใช้ชีวิตอยู่ใน terminal เขาแทบไม่ได้กินอะไรเลยเงินก็ไม่ค่อยจะมีได้แต่มองอาหารที่คนอื่นกินเหลือแล้ววางทิ้งไว้บนโต๊ะระหว่างนั้นเขาเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งเข็นรถเข็นของสนามบินมาคืนแล้วก็ได้เงินทอนกลับมาเขาจึงเกิดไอเดียในการหาเงินทีนี้วิกเตอร์ไล่เก็บรถเข็นทั่วสนามบินเลยล่ะครับเพื่อจะได้เอาเงินตรงนั้นมาซื้ออาหารเจ้าหน้าที่หลายคนที่ดูกล้องอยู่ก็ต่างชื่นชมและเอ็นดูในความซื่อของผู้ชายคนนี้ล่ะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่คนคนนั้นก็คือแฟรงค์นั่นเองแฟรงค์ต้องการให้วิกเตอร์หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเขาจึงขัดขวางด้วยการแต่งตั้งพนักงานให้มีหน้าที่คอยเก็บรถเข็นซึ่งนั่นเป็นการตัดช่องทางในการหาเงินกินข้าวของวิกเตอร์เพราะถ้าวิกเตอร์ไม่มีเงินเดี๋ยวเขาก็ต้องหาทางหลบหนีเข้าเมืองไปเอง วิกเตอร์นั้นเป็นคนที่พยายามมุ่งมั่นมากเขาพยายามเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองโดยการเอาหนังสือสองเล่มที่เหมือนกันแต่ว่ามันคนละภาษามาเทียบกันดูซึ่งมันก็พอจะทำให้เขาเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นมาบ้างล่ะครับ ชีวิตประจำวันของวิกเตอร์ก็วนเวียนเดิมๆอยู่แบบนี้เขาไปหาตม.โดลาเรสทุกวันเพื่อยื่นเอกสารขอเข้าเมืองแต่ก็โดน reject ปฏิเสธเหมือนเดิมพนักงานแผนกส่งอาหารของสนามบินคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิเก้ครูซที่แอบชอบตม.โดลาเรสอยู่จึงอยากให้วิกเตอร์เป็นพ่อสื่อเพื่อเขานั้นจะได้จีบเธอได้อย่างถูกจุดโดยเขาจะตอบแทนวิกเตอร์ด้วยการแอบเอาอาหารมาให้กินเพราะเขารู้ว่าวิกเตอร์กำลังลำบากในเรื่องนี้เท่ากับว่า win-win ทั้งคู่ละครับงานนี้ซึ่งวิกเตอร์ก็ตอบตกลงในทันที วิกเตอร์ทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแล้วก็มารายงานเอลิเก้แบบนี้อยู่ทุกๆวันจนเขากับเอลิเก้สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเอลิเก้นั้นเป็นคนขี้อายจึงต้องพึ่งพาวิกเตอร์แบบนี้ส่วนโดโลเรสเธอเองก็เริ่มสนใจและอยากรู้ว่าใครกันแน่ที่มาจีบเธอ ทางด้านแฟรงค์ที่เงียบหายไปนานเขาเพจตามตัวเรียกวิกเตอร์มาพบตอนนี้มีวิธีให้เข้าเมืองได้แล้วโดยวิกเตอร์สามารถขอลี้ภัยเข้าเมืองได้ชั่วคราวถ้าตอบคำถามว่ากลัวประเทศของตนเองจนไม่อยากกลับไปเพราะที่นั่นมีสงครามกลางเมืองเพื่อขอลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาชั่วคราวแต่ด้วยความที่เป็นคนซื่อๆวิกเตอร์ก็ดันตอบว่าเขานั้นไม่เคยกลัวบ้านเกิดของตนเองถึงแม้ว่ามันจะมีสงครามยังไงเขาก็อยากจะกลับไปอยู่ดีเมื่อตอบแบบนี้ก็อดเข้าเมืองละครับเขาจึงต้องติดแงกอยู่ที่ terminal ต่อไป วิกเตอร์ได้พบกับสาวคนหนึ่งเธอชื่อเอมิเลียเป็นแอร์โฮสเตสซึ่งเขาแอบชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นพวกเขาได้พูดคุยและทำความรู้จักกันเอมิเลียนั้นเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักเฝ้ารอความรักจากแฟนของเธอมานานทั้งๆที่เธอก็รู้ว่าแอบรักคนที่มีเมียอยู่แล้ว วิกเตอร์นั้นแอบชอบเธออยากชวนเธอไปกินข้าวแต่ตัวเองนั้นก็ไม่มีตังค์ครับร้านอาหารในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ราคาแพงมากๆเขาจึงเริ่มหาสมัครงานใน terminal ไล่เดินสมัครอยู่หลายร้านแต่ว่าก็ไม่มีใครรับสักคนเพราะเขาไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรเลยมีอยู่ร้านหนึ่งที่วิกเตอร์ไปสมัครทิ้งไว้ครับเจ้าของร้านถามหาเบอร์โทรศัพท์วิกเตอร์ก็ไปเอาเบอร์ตู้โทรศัพท์มาให้ในวันนั้นวิกเตอร์แกเนี่ยนั่งเฝ้าตู้โทรศัพท์ทั้งวันเลยครับไม่ไปไหนแม้กระทั่งห้องน้ำก็ไม่ไปเข้าครับเพราะว่ากลัวเจ้าของร้านโทรมาแจ้งข่าวแล้วเขาไม่อยู่วิกเตอร์รอจนกระทั่งร้านปิดเจ้าของร้านก็โทรมาบอกว่าตำแหน่งงานเต็มแล้ววิกเตอร์จึงยอมเข้าห้องน้ำครับวันนั้น ในคืนนั้นหลังจากที่วิกเตอร์กำลังจะกลับไปนอนแต่เขาก็เบื่อเบื่อเซ็งๆเห็นพื้นที่ก่อสร้างแถวนั้นว่างอยู่จึงนึกสนุกไปต่อเติมเล่นซึ่งเขาเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านงานช่างอย่างมากเลยทีเดียวครับ จนพวกช่างมาถึงเห็นผลงานของเขารู้สึกประทับใจมากจึงจ้างงานวิกเตอร์ให้มาทำงานด้วยหลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ได้งานทำที่ไซต์งานก่อสร้างของสนามบิน ซึ่งรายได้ก็ดีเสียด้วยครับ ตอนนี้วิกเตอร์สนิทกับเอลิเก้มากขึ้นจนเอลิเก้ชวนไปเล่นไพ่ด้วยคนในวงไพ่ก็มีพนักงานของสนามบินและก็ลุงกุปตาซึ่งทำหน้าที่เป็นภารโรงแกหนีคดีมาจากอินเดียครับข้อหาไปแทงตำรวจที่มาถ่ายตังแกแกหนีมาอยู่ที่นี่กว่า 20 ปีแล้วพวกเขาเล่นไพ่เพื่อเดิมพันเอาของที่ผู้โดยสารเนี่ยลืมเอาไว้ครับ ในวันต่อมาแฟรงค์ไม่พอใจที่วิกเตอร์ได้เงินจากการทำงานจึงหาเรื่องไปจับตัวเขามากักบริเวณเอาไว้ซึ่งภายหลังมีการตรวจการทำงานของสนามบินและประเมินงานการเลื่อนขั้นของแฟรงค์ด้วย ในวันนั้นบังเอิญว่ามีชายต่างชาติคนหนึ่งจะเอายารักษาโรคกลับประเทศแต่ว่ายาพวกนั้นไม่มีใบรับรองแพทย์ทางแฟรงค์เนี่ยก็จะยึดยาเอาไว้ คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นักล่ามก็ยังมาไม่ถึงครับชายคนนั้นคลุ้มคลั่งขู่เอามีดจะแทงตัวเองแฟรงค์เห็นว่าชายคนนี้อยู่ประเทศแถบคาโคเชียซึ่งเป็นประเทศใกล้เคียงกับวิกเตอร์จึงไปตามตัววิกเตอร์ให้มาคุยด้วยซึ่งพอคุยทีแรกชายคนนี้ก็บอกว่าจะเอายาเนี่ยไปรักษาพ่อที่ป่วยหนักแฟรงค์นั้นเป็นคนที่ทำงานตามกฎอย่างเดียวบอกว่าให้ยึดยาไว้แล้วก็ปล่อยคนกลับไปได้แต่ชายคนนี้ก็พยายามอ้อนวอนครับขอให้คืนยามาให้เขาแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผล วิกเตอร์เห็นอย่างนั้นจึงอยากช่วยเหลือเขาเคยอ่านแบบฟอร์มของสนามบินบ่อยๆก็พอจะรู้มาว่าถ้าหากเป็นยาของสัตว์มันขนไปได้โดยที่ไม่มีใบรับรองแพทย์ก็ได้วิกเตอร์จึงบอกกับแฟรงค์ว่าจริงๆแล้วยาพวกนี้เนี่ยชายคนนี้ต้องการเอาไปรักษาแพะทีแรกเขาฟังมันผิดไปครับภาษามันคล้ายๆกันแต่แฟรงก์ก็ไม่เชื่อฮะเลยให้ชายคนนี้บอกว่ายาพวกนี้มันรักษาอะไรกันแน่ชายคนนั้นเขาก็พอจะเดาออกครับจึงตอบมาว่าเอาไปรักษาแพะทำให้เขาสามารถเอายากลับไปเพื่อรักษาพ่อของเขาได้แฟรงก์โกรธมากที่วิกเตอร์ทำแบบนี้เหมือนกับว่าเขานั้นโดนหักหน้าแฟรงก์จึงกดหัววิกเตอร์แล้วก็ด่าทอมือของวิกเตอร์ไปโดนกับเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องถ่ายมันก็สแกนรูปมือของเขาออกมาเป็นจำนวนมาก หลังจากเหตุการณ์นี้กุปตาเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้พนักงานต่างๆของสนามบินเล่าซะใหญ่โตเกินจริงไปมากเลยครับหลายๆคนก็ต่างชื่นชมวีรกรรมของวิกเตอร์อย่างมากวันรุ่งขึ้นพนักงานร้านในสนามบินก็พากันเอารูปมือของวิกเตอร์เนี่ยไปติดหน้าร้านเต็มไปหมดตอนที่วิกเตอร์เดินผ่านทุกคนเนี่ยก็ต่างยิ้มแล้วก็ทักทายกันทุกร้านเลยครับซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยมีใครสนใจเขาเลย วิกเตอร์วางแผนชวนเอมิเลียไปกินข้าวเขาจึงเตรียมหาข้อมูลว่าเอมิเลียเนี่ยจะกลับมา flight วันไหนพอถึงวันที่เอมิเลียกลับมาพวกเขาก็ได้ไปดินเนอร์กันที่ริมระเบียงซึ่งที่นี่เพื่อนๆของเขาก็เป็นคนจัดการให้ครับทั้งเสิร์ฟทั้งแสดงเอมิเลียก็เริ่มชอบวิกเตอร์ขึ้นมามากขึ้นโดยวิกเตอร์นั้นสัญญาว่าถ้าเจอกันคราวหน้าเนี่ยเขาจะมีของขวัญให้แก่เธอ วิกเตอร์นั้นไปสร้างบ่อน้ำพุให้เธอโดยอิงจากหนังสือของนโปเลียนที่เธอชอบอ่านแต่ระหว่างที่ก่อสร้างอยู่เอลิเก้ก็มาขอร้องให้วิกเตอร์ทำหน้าที่พ่อสื่อให้อีกครั้งโดยรอบนี้เอลิเก้นัดเจอกับโดโรเลสที่ร้านอาหารเพื่อขอเธอแต่งงาน ในวันที่เอมิเลียกลับมาวิกเตอร์ไปรอรับเธอแต่ว่าก็ไม่เจอครับเพราะเอมิเลียถูกกักตัวจากแฟรงค์แล้วแฟรงค์ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของวิกเตอร์ให้เธอฟังในคืนนั้นขณะที่วิกเตอร์กลับมาที่ gate 67 ของตนเองเอมิเลียซึ่งดักรออยู่แล้วเธอรู้ความจริงว่าวิกเตอร์นั้นกินนอนอยู่ที่นี่และไม่ได้เข้าเมืองซึ่งวิกเตอร์เองก็ยอมรับไม่ได้ปฏิเสธจริงๆแล้วเขาก็ไม่เคยปฏิเสธหรือเคยหลอกลวงเธอเลยแต่เพราะภาษาอังกฤษของวิกเตอร์นั้นไม่แข็งแรงจึงทำให้เธอเข้าใจผิดวิกเตอร์พาเธอไปดูบ่อน้ำพุที่เขาตั้งใจทำขึ้นให้เธอและได้บอกว่าที่เขามาที่สหรัฐนี้เพราะทำตามคำสัญญาที่เขาได้ให้กับพ่อเอาไว้ โดยพ่อของวิกเตอร์นั้นชอบวงดนตรีแจ๊สมากๆเขียนจดหมายมาขอลายเซ็นนักดนตรีอยู่หลายครั้งขอจนเกือบได้ครบทุกคนเลยครับเป็นระยะเวลากว่า 40 ปีแต่มีอยู่คนหนึ่งที่พ่อเขานั้นยังไม่ได้ลายเซ็นแต่พ่อของเขาก็ดันเสียชีวิตไปก่อนวิกเตอร์สัญญาว่าจะมาเอาลายเซ็นของนักดนตรีคนนี้แล้วเก็บใส่กระป๋องถั่วของพ่อให้ครบตามจำนวนที่พ่อต้องการทำให้เอมิเลียนั้นยิ่งประทับใจในตัววิกเตอร์มากขึ้น ในวันรุ่งขึ้นมีข่าวดีประเทศคาโคเชียของวิกเตอร์นั้นสงบศึกแล้วเอมิเลียได้เดินทางมาหาวิกเตอร์พร้อมกับมอบวีซ่าฉุกเฉิน1วันให้แก่วิกเตอร์โดยเอมิเลียได้ให้เพื่อนของเธอที่มีเส้นสายในนิวยอร์กทำให้วิกเตอร์ดีใจมากและอยากให้เอมิเลียไปกับเขาด้วยแต่ทว่าเธอนั้นก็เปลี่ยนใจเพราะตอนนี้เธอเลือกกลับไปคบแฟนเก่าของเธออีกครั้ง วิกเตอร์ไปคุยกับตม.โดโลเรสให้ปั๊มเอกสารวีซ่าของเขาซึ่งเธอบอกว่ามันยังไม่สามารถทำได้ต้องให้แฟรงค์เซ็นอนุมัติเสียก่อนวิกเตอร์จึงไปขอให้แฟรงค์เซ็นเอกสารให้ซึ่งตอนนี้แฟรงค์เขากำลังย้ายของหลังจากได้เลื่อนตำแหน่งใหม่แต่เขาก็ไม่ยอมเซ็นให้กับวิกเตอร์อยู่ดีพร้อมกับยื่นเอกสารคืนให้กับวิกเตอร์บอกว่าตอนนี้ฉันให้นายกลับบ้านได้แล้วแต่วิกเตอร์ยืนยันว่าตนเองนั้นจะเข้าอเมริกาให้ได้และแฟรงค์ต้องเซ็นให้เขาเดี๋ยวนี้ แฟรงค์จึงงัดไม้เด็ดออกมาขู่เรื่องเพื่อนของวิกเตอร์ที่แอบเล่นไพ่กันเรื่องของเอลิเก้ที่แอบพาวิกเตอร์เข้าไปในศูนย์การผลิตอาหารซึ่งมันมีความผิดต้องถูกไล่ออก ส่วนลุงกุปต้าที่หนีคดีก็ต้องถูกส่งตัวกลับอินเดียไปด้วย พอวิกเตอร์ได้ยินดังนั้นโดยความที่ไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเดือดร้อนเขาจึงยอมกลับบ้านไปก็ได้ แฟรงค์ให้ลูกน้องมาส่งวิกเตอร์ขึ้นเครื่องระหว่างทางที่เดินออกไปเพื่อนๆของวิกเตอร์ก็ต่างงงครับว่าทำไมจู่ๆวิกเตอร์นั้นจึงยอมแพ้ซะแล้วทั้งที่อดทนรอมาถึง9เดือน ลุงกุปต้าเองแกโกรธมากทีเดียวเลยล่ะครับที่วิกเตอร์นั้นยอมแพ้ด่าทอต่างๆนานาว่าแกน่ะมันไร้น้ำยายอมแพ้ได้ยังไงทั้งที่มันจะสำเร็จอยู่แล้วจนลูกน้องของแฟรงค์ที่เดินพาวิกเตอร์ไปส่งเนี่ยมาบอกกับลุงว่าทั้งหมดนี้วิกเตอร์ทำเพื่อปกป้องเพื่อนๆของเขารวมถึงลุงด้วยนะ พอถึงเวลาที่เครื่องบินเข้าลานจอดลุงแกเดินไปในสนามบินขวางเครื่องบินเอาไว้ทำให้งานนั้นเที่ยวบินของวิกเตอร์ต้อง delay ออกไปแบบไม่มีกำหนด ก็เป็นการเสียสละของลุงแกละครับเพื่อจะให้วิกเตอร์นั้นเข้าอเมริกาก่อน ตอนนี้หลายคนพอรู้ว่าวิกเตอร์กำลังจะไปแล้วก็แห่เอาของฝากมาให้วิ่งกันตามมาเป็นพรวนเลยละครับซึ่งวิกเตอร์ติดอยู่ที่นี่มา9เดือนเขาทำให้คนอื่นรักเขามากมายได้ขนาดนี้ทางด้านแฟรงค์สั่งให้เจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันสกัดทางออกเอาไว้ซึ่งพอวิกเตอร์ไปถึงทางออกก็ถูกสั่งให้หันหลังกลับไปแต่ด้วยความซื่อและหลายๆคนเนี่ยก็เห็นอกเห็นใจแกละครับแม้แต่เจ้าหน้าที่หลายๆคนเนี่ยก็เอาใจช่วยลูกน้องของแฟรงค์เปลี่ยนใจครับเขาไม่จับวิกเตอร์แถมยังถอดเสื้อกันหนาวมาใส่ให้กับวิกเตอร์อีกด้วย ในที่สุดวิกเตอร์ก็สามารถเข้าอเมริกาได้เสียที งานนี้ถึงแม้แฟรงค์จะโกรธมาก แต่ก็ต้องยอมแพ้ พี่แกคงจะเบื่อที่จะรั้งชายคนนี้เอาไว้แล้วล่ะครับ ก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่ วิกเตอร์ก็ได้พบกับเอมิเลียอีกครั้ง ทั้งคู่ต่างยิ้มให้กันด้วยมิตรภาพที่ดีตลอดไป วิกเตอร์ไปถึงที่โรงแรม วงแจ๊สกำลังเล่นอยู่ และเขาก็ได้ไปขอลายเซ็นจากนักดนตรีคนนั้นได้สำเร็จ เป็นการรอคอยอันยาวนานกว่า 9 เดือน เขาทำตามสัญญาที่ให้กับพ่อเขาเอาไว้ได้แล้ว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของหนัง The Terminal ด้วยรักและมิตรภาพ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีมากๆ พระเอกเป็นคนที่น่ารักจนสามารถพิชิตใจผู้คนได้ทั้ง terminal เลยล่ะครับ หวังว่าทุกๆคนจะชอบ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่อง The Cat Sector ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ